เปิดแก้ผ้าเลย
สวัสดีครับวันนี้เจอลุงดำอีกแล้วนะครับวันนี้มาดู เจ้าพ่อเลขอั้นนะครับเจ้าพ่อเลขอั้นจากเอาเลขอั้นจังหวัดนครปฐม จังหวัดเมืองกาญ จังหวัดสุพรรณบุรีที่อั้นเอาไว้ ถัวเฉลี่ยจากคอมพิวเตอร์ก็ได้มาเลขตัวนี้นะครับ นี่ได้แค่นี้นะครับ นะครับ สามตัวให้หลักๆกับศูนย์ เจ็ดเก้านะครับแล้วก็สองตัวก็ศูนย์เก้านะครับ ที่อั้นเยอะๆแล้วก็รวมๆอะไรอั้นก็มาคำนวณกันเหลือแค่นี้นะครับ และสิ่งสำคัญดูรวยทั้งหมู่บ้าน รวยทั้งหมู่บ้านได้เลขมา หางเดียวครับ ห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดหางเดียวแค่นั้นแล้วครับรวยทั้งหมู่บ้าน แต่ทีนี้ลุงดำก็เน้นให้ซื้อ ให้ซื้อเลข สองตัวสามตัวลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับนี่ นะครับสามตัวสองตัวเล่นเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับพิจารณาญาณดู เป็นแนวทางนะครับนี่ดูชัดๆนะครับนี่
ถามแล้วนะครับ
นะครับไม่ใช่ว่า เอ่อซื้อเพื่อความ นั่นนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับนี่ นะครับเพื่อเป็นแนวทาง ตอนนี้ลุงดำก็ให้มาดูแค่นี้ ใครลองดูลองเห็นเป็นพิจารณาญาณลองดูนะครับนี่ นะครับ เพื่อดวงจะดีดวงจะเฮงดวงจะปังนะครับ นะครับดวงจะเด้งดวงจะปัง เจ้าพ่อเลขอัน ถ้าตรงเป๊ะนี่ก็ลงทุนน้อยได้เยอะ ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับให้ดูพิจารณาสามตัว สามตัวท้ายลอตเตอรี่นะครับไม่ นะครับสามตัวท้ายลอตเตอรี่ก็มาดู รวยทั้งหมู่บ้านนะครับรวยทั้งหมู่บ้านได้เลขนี้มา ลองดูนะครับ ลองดูคนไหนที่ จะ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายว่า จะซื้ออะไรดีหรือจะทำอะไรดีก็ลองมาดูนี่ เป็นแนวทางพิจารณาครับ วิจารณญาณดูนะครับ และที่สำคัญคือลุงดำอยากให้เล่นลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ เป็นแนวทางเลือกซื้อนะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำสวัสดีครับ